สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนครับ วันนี้ผมนายธนโชติประวัติพาท่านผู้ชมมาที่หน้างานอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม วันชมว่าวันนี้วันที่ หก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับการดำเนินงานปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับ วันนี้เข้ามาวันที่ หก แล้วของการดำเนินงาน การวางวงบ่อ การเรียงวงบ่อ และขั้นตอนตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการผสมดินใส่ในวงบ่อ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในด้านล่างของผมนี้ก็คือการผสมดินที่ใส่ในวงบ่อเรียบร้อยแล้ว คิดว่าการผสมดินใส่ในวงบ่อก็อีกสองวันก็คงจะแล้วเสร็จ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการเดินระบบน้ำนะครับ สวนแห่งนี้จะเดินระบบน้ำก็คือระบบสปริงเกอร์ทั้งแปลงทั้งสวน มีทั้งสปริงเกอร์ที่อยู่ในวงบ่อแต่ละวงบ่อ แล้วก็จะมีสปริงเกอร์สูง คำว่าสปริงเกอร์สูงของผมก็คือสูงประมาณเมตรห้าสิบเซนที่จะอยู่ตรงแถวตรงกลาง นะครับ อยู่แถวตรงกลางตรงกลางแต่ละแถว สปริงเกอร์สูงประโยชน์ของเขาที่นี่ที่เราจัดทำให้ก็คือจะเป็นตัวช่วย ระบายความร้อนในช่วงที่อุณหภูมิอากาศร้อนจัดๆในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภา ปัญหาที่เกษตรกรปลูกมะนาวส่วนใหญ่จะเจอมากที่สุดก็คือมะนาว อ่าเรียกกันง่ายๆมะนาวยืนต้นตาย หรือมะนาวกลัวโรคความร้อนโรคความร้อนของที่ทำให้ต้นมะนาวยืนต้นตายได้ หลายคนสงสัยว่า โรคกลัวความร้อนหรือโรคมะนาวร้อนจนถึงยืนต้นตายได้มันเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุใหญ่ๆเลยอันดับแรกก็อธิบายให้ฟังว่าวงบ่อ วงบ่อปูนหรือวงบ่อท่อซีเมนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ สามารถดูดความชื้นแล้วก็ดูดความ ร้อนได้เป็นอย่างดีคำว่าดูดความชื้นและดูดความร้อนได้เป็นอย่างดี ผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าวงบ่อเป็นปูน เวลามีอุณหภูมิแห่งความร้อนเยอะๆความปูนนั้นจะดูดความร้อนเข้ามาสู่ในดิน ที่อยู่ในวงบ่อ ด้านล่าง จะมีความร้อนที่ดูดจากแสงแดดดูดลงไปข้างล่าง ถ้าเราปิดฝาด้านล่างอีกทีหนึ่ง วงบ่อปูนที่อยู่ด้านล่างก็จะดูดความร้อนจากในดินเข้ามาสู่ในวงบ่อ และในขณะเดียวกันในอุณหภูมิที่มีความร้อนเยอะๆ แสงแดดส่องมาทั้งวัน ด้านหน้าของบนในวงบ่อก็คือดิน ดินก็จะดูดความร้อนขึ้นมาใส่ ใส่ในวงบ่อของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันในวงบ่อที่เราปลูกมะนาวอยู่ จะมีความชื้นของน้ำที่เราลดกันบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีความชื้นที่อยู่ในวงบ่อมาก โดนดูดจากแสงแดดต่างๆ ดูดอุณหภูมิความร้อนจากข้างดินก็ดีข้างบนในแสงแดดก็ดี ทำให้ดินในวงบ่อนั้นร้อนเท่ากับลวกรากของต้นมะนาว ปัญหาที่เกิดตามมาก็คือมะนาวจะยืนต้นตาย เพราะ โดนลวกหรือโดนรับความร้อนที่อยู่ในวงบ่อนั่นเอง และคนส่วนใหญ่เมื่อเห็นอุณหภูมิที่มีอากาศร้อนมากๆ ก็จะลดน้ำกันทุกวันที่วันหนึ่งสองครั้ง และลดมากด้วย นั่นคือการสะสมความชื้นที่อยู่ในวงบ่อให้ทวีคูณมากขึ้น เมื่อสะสมความชื้นในวงบ่อให้มีทวีคูณมากขึ้น และวันต่อไปแสงแดดก็ร้อนมากขึ้น ก็ดูดความร้อนเข้ามาสะสม ก็ทำให้มะนาวนั้น ระบบรากจะโดนทำลาย แล้วก็เปื่อยไปเพราะเป็นเชื้อราในดิน เพราะฉะนั้นสปริงเกอร์สูงตัวนี้จะเป็นตัวช่วยระบายอุณหภูมิความร้อนของอากาศที่ร้อนจัดเพียงแค่เปิดวันละ ห้า นาทีช่วง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองก็สามารถแบ่งเบาปัญหาเรื่องอุณหภูมิของความร้อนได้ เราไม่จำเป็นจะต้องไปรดน้ำทุกวันในวงบ่อ เพราะนั้นที่นี่เราจึงทำระบบสปริงเกอร์สูงให้ และในขณะเดียวกันระบบสปริงเกอร์สูงที่เราติดตั้งให้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละแถว ทุกแถวนั้น สามารถปลูกพืชอื่นพืชล้มลุกได้ ท่านจะปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกฟักแฟงแตงกวาที่อยู่ในแปลงตรงกลางของพื้นที่ที่ว่างประมาณสามเมตรตรงเนี้ยเราก็สามารถปลูกพืชอื่นแซมได้ โดยมีระบบสปริงเกอร์จะมาเป็นตัวช่วย เพราะนั้นวันนี้รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนจึงมีโอกาสมารับใช้เจ้าของสวนมะนาวแห่งนี้ที่จังหวัดนครปฐม ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆและก็หลายๆท่านที่มีความสนใจ ที่กำลังคิดจะปลูกมะนาวในวงบ่อหรือเดินระบบน้ำในสวน ยังหาคนทำไม่ได้ หรือ ต้องการทีมงานของผมไปทำก็สามารถติดต่อสอบถามเบอร์โทรตามเบอร์โทรด้านล่าง หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ ก็คือเบอร์โทรเดียวเบอร์กันนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา และยินดีไปให้ข้อมูลดูหน้างานของท่าน รายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนเป็นสิ่งละอันพละน้อยเอามาฝากเพื่อนๆและก็หลายๆท่านที่สนใจกับสิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้ เราจะเก็บข้อมูลตรงนี้เอามาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามชมว่าหลังจากที่เราเริ่มต้นดำเนินงานจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว รูปแบบของเรานั้นจะออกมากันอย่างไรติดตามไปดูเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเดินระบบน้ำการติดตั้งระบบแทงน้ำนะครับแทงน้ำทั้งหมดที่เห็นข้างหลังผมแทงใหญ่สามลูก แท้งเล็กหนึ่งลูกเป็นแท้งขนาด สองพัน ลิตรนะครับสามลูก
บ่ตรง ถึงอยู่ใช่กัน
แท้งเล็กของผมนั้นจะเป็นแท้ง หนึ่งพัน ลิตร ทั้งสามลูกนี้จะเป็นน้ำที่ดูดจากสระขึ้นมาเก็บพักไว้ในแท้งน้ำทั้งสามลูก
ถอยถอยออกถอยถอยออกถอยหลังหน่อยเลย
นะครับ เราจะจูน เรียกว่า
เออให้มันให้มันซื้อกับตัวนี้
จูน น้ำทั้งสามถังเนี่ยให้มันเข้าหากันให้ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เห็นบ่ได้โอ้เหลือหลายโพดดิ
นะครับ โดยการควบคุมวาล์วของแต่ละตัวแต่ละตัว
ดึงขึ้นแล้วเลย บ่หลายมันบ่
วาล์วที่ควบคุมจะเป็นตัวควบคุมระดับของน้ำให้น้ำแต่ละถังไหลมารวมกันนะฮะ
เฮ้ยมันมัน มันตรงอยู่บ่เตี้ย
แล้วก็
มันตรงอยู่บ่
หลังจากที่เราผ่านตรงนี้ไปแล้วมีตัวกรอง ตัวกรองน้ำแล้วก็ตัวที่จะปล่อย น้ำปุ๋ยน้ำหมักพร้อมไปกับระบบสปริงเกอร์ นี่คือขั้นตอนของการเดินระบบน้ำจะมีวาล์วปิดเปิดเป็นตัวควบคุมและจะมีกรองอีกสองชั้นนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะติดตั้งเรื่องกรองระบบน้ำกัน ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราเดินระบบน้ำต่อท่อนะครับจะเห็นวาล์วแต่ละตัวแต่ละตัวที่ออกมาจากถังน้ำ แล้วก็จะจูนเข้าหากันนะครับเป็น balance ให้เป็นน้ำสายทางเดียวกันแต่ละจุดแต่ละจุดเราก็จะมีตัวกรองนะครับกรองน้ำ คำว่าตัวกรองน้ำก็คือน้ำที่ออกจากถังแล้วจะพบจะเจอกรองหนึ่งกรองก่อนแล้วก็จะมีวาล์วปิดเปิดสลับกันไปพอพบวาล์วปิดเปิดสลับกันไปตรงวาล์วนั้นจะมีตัวปล่อยน้ำหมักหรือปล่อยปุ๋ยไปกับพร้อมระบบสปริงเกอร์นะครับไปพร้อมระบบสปริงเกอร์เลยแล้วเราก็จะไปเจอกรองอีกตัวหนึ่งก่อนที่ทั้งหมดจะเข้าไปในตัวปั๊มที่เราเป็นแรงส่งเข้าไปสู่ระบบสปริงเกอร์ทั้งสปริงเกอร์ในวงบ่อแล้วก็สปริงเกอร์ที่ระบบสปริงเกอร์สูงอยู่ในตัวเดียวกันทั้งหมดซึ่งสามารถปล่อยปล่อย ปล่อยระบบน้ำไปพร้อมๆกันทีเดียวได้เลยนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละตอน ความห่างนะครับเราก็จะ คำนวณของความห่างด้วยนะครับความห่างแต่ละความห่างแต่ละจุดนั้นจะมีความห่างที่แตกต่างกันออกไปเพื่อให้ระบบของน้ำนั้นไปเส้นทางเดียวกันแล้วก็ไป balance กัน เมื่อบาน้ำได้ balance กันครับแรงดันของน้ำก็จะไปเข้าเครื่องปั๊มหอยโข่งนะครับซึ่งปั๊มหอยโข่งตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม ระดับน้ำที่เราปล่อยจากถังที่เราต่อมาทั้งหมดไปเข้าสู่ระบบสปริงเกอร์อีกทีหนึ่งนี่คือ ข้อมูลที่เรา ทำให้ดูแล้วก็คำนวณออกมาอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับการเดินระบบน้ำเข้าสู่ระบบสายสปริงเกอร์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเดินระบบน้ำการเดินระบบน้ำหมายถึงว่าตอนนี้เราตัดต่อ เอาน้ำเข้าแทงน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการผ่านกรอง กรองที่ผ่านทั้งหมดมีสามตัวด้วยกันก็คือกรองน้ำเข้าแล้วก็กรองน้ำออกแล้วก็จะมีตัวปล่อย ปล่อยน้ำหมักปล่อยปุ๋ยไปพร้อมระบบสปริงเกอร์ ตอนนี้ที่เราทำอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นช่องทางของการส่งน้ำ ทั้งหมดมีห้าช่องทางหรือห้าสาย แต่ละสายแต่ละสายของน้ำที่จะไปตามสปริงเกอร์ที่ปลูกจำนวนมากๆถึง สี่ร้อย ห้าร้อย วงบ่อเนี่ย การคำนวณของเส้นทางน้ำนะต้องสำคัญมาก ทำไมจึงบอกว่าสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราคำนวณเส้นทางน้ำ ให้มันเสมอกันไม่ได้กระแสน้ำจะไปแต่ละที่เนี่ย มันจะมีแรงดันที่ไม่เท่ากัน นะครับยิ่งทางระยะทางยาวๆเนี่ยกระแสน้ำปลายทางจะแผ่วเบาลงได้ เพราะฉะนั้นการคำนวณระยะห่างของท่อแต่ละท่อกับการแรงส่งที่มีวาล์วควบคุมแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มันจะเป็นตัว บังคับของเส้นทางน้ำให้ความแรงของน้ำที่ออกจากปั๊ม จากเครื่องที่เราส่งมาเนี่ย นะครับมันจะมีผลผลพอสมควร ถ้าเราคำนวณเส้นทางของสายน้ำไม่ได้คำนวณระยะห่างของน้ำไม่ได้กับแรงดันที่น้ำมาเข้าแต่ละท่อแต่ละท่อไม่ได้เนี่ยปลายทางของระบบสปริงเกอร์เนี่ยจะแผ่วเบามากสุดท้ายปลายทางแทบจะไม่ได้น้ำเลย แต่ถ้าเรามาดูต้นทางอ่ะมันแรงอยู่แล้วยังไงมันก็แรงอยู่แล้วแต่ปลายทางนี่คือส่วนสำคัญ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราทำทั้งหมด ห้า ห้าสายทางนะครับห้าสายทางที่ตัวจ่ายปล่อยน้ำ แต่ละสายทางก็จะมีวาล์วควบคุมทั้งห้าตัวนะครับจะมีความห่างที่คนงานกำลังต่อความห่างของแต่ละจุดแต่ละจุด ที่ทำให้ balance กัน ทีนี้ความห่างเนี่ยมันเป็นที่ไม่ลงตัว คำว่าความห่างที่เป็นที่ไม่ลงตัวก็หมายถึงว่าเราก็ต้องดูว่า ทางเดินของน้ำที่ออกมาแล้วเนี่ยจากปั๊มลงมาเนี่ยแล้วก็ไปแต่ละสายเนี่ยมันมีความห่างและความยาวขนาดไหน ท่อเมนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปจ้ำท่อเมนกลางอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเราเห็นหน้างานแล้วเราก็จะสามารถที่จะจ้ำท่อเมน กลางแล้วเราก็จะคำนวณได้ว่า ความห่างของน้ำเนี่ยมันจะช่วยแรงดันให้น้ำ ได้แรงขนาดไหนนี่คือส่วนหนึ่งครับในกำลังที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ เข้าไหม เข้าเนาะเอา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 ข้องอใส่ข้องอแต่ละข้างก่อนแล้วกดลง เอออย่างนั้นแหละใส่ทีละข้างแล้วกดลง
เยอะจะกินรู้เลย
ฮะ
อ่ะทาเลยทาเก่า
อ่ะเออ ขากาวแล้วก็กดข้องอลงให้มันนอนลง
เต็มหมดแล้ว
ยังอยู่ภาคนู้นอีกร้อยฟวงบ่อ เออ ท่านผู้ชมครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็จะเป็นขั้นตอนที่เราต้องเรียกว่าคำนวณ ก็เดี๋ยวเออดันพยายามดันนั่นแหละไปทางแอร์ดีหน่อยเอออย่างนั้นแหละ อ่ะลองวัดดิลองวัดดิวัดวัดวัดตลับเมตรเท่าไหร่เราตัดตั้งสวมก่อน
เจ็ดสิบสาม
อ่าเจ็ดสิบสามตันแล้วก็ใส่ดันไปก่อนเลย ท่านผู้ชมครับขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็คือเป็นขั้นตอนของการคำนวณเส้นทางของน้ำที่ออกจากปั๊มนะครับแล้วก็จะเข้ามาสู่ที่วาล์วที่ด้านล่างจำนวนห้า ห้าช่องทางด้วยกัน นะครับวาล์วแต่ละตัวแต่ละตัวจะเป็นตัวควบคุมของการเดินทางของน้ำแต่ละสายแต่ละสายเพื่อให้มีความ balance ของแรงดันของน้ำที่ออกมาจาก ปั๊มส่งนะครับที่เราทำอยู่ในขณะนี้ ซึ่งแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะเป็นการคำนวณที่ ตามเนื้อที่ของหน้างานเพราะว่า ระยะทางของการเดินน้ำกับความห่างนะจะเป็นตัว แรงดันทำให้ปลายทางของน้ำนั้นมีแรงดันที่เบาน้อยลงนะครับแต่ถ้าเราไม่คำนวณไปแล้วปลายทางของน้ำเนี่ย การไหลของน้ำหรือความแรงของน้ำจะน้อยลงมาได้นี่คือส่วนหนึ่งที่เราพยายามคำนวณให้ถึงที่สุดนะครับให้มันได้ใกล้เคียงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทากาว จะเป็นช่วงตัดต่อนะครับเราตัดต่อเสร็จแล้วเราก็จะมีท่อสามทางสามทางที่เรามาตัดต่อก็จะเป็นสามทางที่อ่าจากสองสองนิ้ว แยกออกเป็นหนึ่งนิ้วแล้วก็จะมีวาล์วปิดเปิดอีกตัวหนึ่งวาล์วปิดเปิดแต่ละตัวละตัวจะเป็นวาล์วควบคุมของทางเดินระบบสปริงเกอร์สูงแต่ละเส้นแต่ละเส้นเวลามันเกิดปัญหาหรือตรงไหนมันแตกหรือตรงไหนมันรั่วมันหักเราก็สามารถปิดวาล์วนะครับวาล์วหนึ่งนิ้วที่เราใส่ไว้นะปิดได้เพื่อซ่อมแซมในแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละแถวได้ แต่ถ้าเราต่อตรงเลยไม่ผ่านวาล์วเวลาเกิดท่อแตกท่อรั่วท่อหักเนี่ย มันต้องต้องปิดทีเดียวหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องใส่วาล์วไว้ ถ้าถ้าเราจะใช้ เราก็มาเปิดทีเดียวเลยก็ได้หรือว่าจะเปิดทีละแถวก็ได้เพื่อไล่ระดับน้ำเวลาน้ำเขาไม่ค่อยจะแรงเราก็สามารถที่จะไล่ทีละแถวทีละแถวได้ นั่นแหละไปถึงวงบ่อนั่นแหละพอถึงวงบ่อนั้นที่ไม้ปักไว้ละก็หยิบหยิบแล้วก็แบ่งโซนใหม่ไปเป็นโซนนู้นต่อ ไปเป็นอีกโซนหนึ่ง
ฝาปิดนี่ออกมาหรือยัง
เออแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่ไปแล้วใส่เอาวาล์วฝาปิดมาด้วย เอาเผื่อสี่ห้าอันเลยวาล์วปิดอ่ะ แล้วแจงเหมือนเมื่อกี้แจงมันเส้นยาวเลยครับ อ่าแกะแกะแกะออกเลยนิดแล้วก็แจงเป็นเส้นยาวมาเลย ดูตรงๆเด้อดูตรงเด้อ นั่นแหละครับแจงเส้นละท่าแล้ววางตามยาวมาเลยครับผม เออวางตามยาวมาเลย คุณเรียนกระสามทางไว้ยัง กระสามทางหนึ่งนิ้วนี่นะ นั่นแหละหกสิบแล้วไม้ตอกไว้เลยยึด
ผมเรียกไปฟังแล้วผมยังไม่ได้ออกมา
ฮะ
สามทางหนึ่งนิ้วผมเรียกไปแล้วผมยังไม่หยิบมา
อ๋อ สามทางหนึ่งนิ้วสองตัว
ครับ
แล้วก็วาล์วปิดเปิดหนึ่งนิ้วอีกสองตัว ท่านผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนแต่ละขั้นตอนขั้นตอนนะครับการเดินระบบน้ำตอนนี้เราเดินท่อเมน ท่อเมนหลักสองนิ้วได้แล้วหนึ่งโซนนะครับแล้วก็ต่อไปจะเดินท่อเมนสำรองตอนนี้ที่คนงานของเราคุณนิตตี้กำลังวางท่อท่อเมนหนึ่งนิ้วนี่คือท่อเมนสำรองหนึ่งนิ้วที่จะแยกเข้าสายสาย พี อี นะครับสาย พี อี เอาแค่นั้นแหละครับผมอ่าแค่นั้นแหละท่านผู้ชมครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนเดินสาย พี อี การเดินสาย พี อี เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญจะเป็นสาย พี อี ที่จะเป็นตัวเข้าสายไมโครเข้าสู่ระบบสปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์ที่อยู่ตามวงบ่อทุกๆวงบ่อสาย พี อี ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้เป็นสาย พี อี ยี่สิบห้า มิลการเดินสาย พี อี ต้องหมุนตามไปเรื่อยๆหมุนตามไปเรื่อยๆอย่าไปดึงอย่างเดียวถ้าเราดึงอย่างเดียวเนี่ยสาย พี อี จะหักได้ เมื่อสาย พี อี หักแล้วมันจะกลับคืนมาให้เรียบเสมอกันไม่ได้ยากมากเพราะว่าพอหักปุ๊บมันจะเป็นรอยหักทันทีพอนานเข้านานเข้าไอ้ตรงรอยหักมันจะขาดได้ ถ้ามันกรอบมากๆเกินเพราะฉะนั้นการเดินสาย พี อี เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจอย่างน้อยๆต้องมีคนช่วยช่วยจับอย่างน้อยสองคนก็คืออีกคนดึงไปและอีกคนคอยหมุนคอยหมุนตามไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือขั้นตอนของการเดินสาย พี อี สาย พี อี ที่เราใช้อยู่ตรงนี้เป็นสาย พี อี ยี่สิบห้า มิลนะครับอ่าก็มีทั้งสิบหกมิลยี่สิบมิลแล้วก็ยี่สิบห้ามิลแต่ของเราใช้ สาย พี อี ยี่สิบห้า มิลนะครับความหนาก็แปดไมโครมีความหนาอยู่หลายขนาดหลายหลายความหนาด้วยกันทีนี้ความหนาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ การใช้งานที่มีอายุคงทนแล้วก็เรื่องของราคาหลายหลายคนบอกว่ามันหนาเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องใช้หนามากเกินไปใช้เล็กๆก็ได้ใช้บางๆก็ได้ นั่นคือขึ้นอยู่กับวัสดุดิบที่นำมาเป็นสาย พี อี ก็คือตัวพลาสติก พลาสติกที่นำมาทำเป็นตัวสาย พี อี มันมีพลาสติกหลายเกรดอย่างที่เราเคยเห็นกระมังลูกละยี่สิบบาท ในขนาดที่เท่ากันห้าสิบเซนเหมือนกันแต่กระมังที่สีแดงสีเขียวกลับขายราคายี่สิบบาทไม่ได้นั่นคือพลาสติก เป็นตัวบอกว่าคนละเกรดกันสาย พี อี ก็เช่นเดียวกันมีหลายขนาดและก็มีหลายราคาและก็มีความหนาที่แตกต่างกันออกไป ตัวความหนาตัวเกรดของพลาสติกจะเป็นตัวชี้ชัดแล้วก็ตัวอายุการใช้งานของให้เราของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่มากขึ้นและสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เจ้าของสวน ที่ต้องรู้ข้อมูลหรือท่านจะให้ผู้รับเหมาคนไหนก็ตามซื้อวัสดุอุปกรณ์นำมาใช้ในสวนของท่านอันดับแรกเลยท่านต้องรู้ข้อมูลอย่างเช่นท่อ พี วี ซี ขนาดหนาเท่าไหร่ ห้าจุดห้า แปดจุดห้า สิบสามจุดห้า อันนี้ก็มีส่วนของอายุการใช้งาน และแต่ละยี่ห้อมันก็มีส่วนของราคาก็จะถูกลงมาอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนั่นก็คืออยู่ที่ความเหนียวคงทนของท่อ พี วี ซี เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจึงเน้นเน้นการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มาตรฐานนะครับใช้ความหนาเป็นที่มาตรฐานเพื่อให้เจ้าของสวนเนี่ย ได้มีอายุการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์เนี่ย นานหลายปีเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเราเดินสาย พี อี แบบไหนหมุนกันยังไงตามไปดูครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเดินสาย พี อี สาย พี อี ที่เราใช้อยู่เป็นสาย พี อี ยี่สิบห้า มิลนะครับอ่าเป็นสาย พี อี ยี่สิบห้า มิล การ เคลื่อนโยกย้ายหรือว่าการเดินสาย พี อี เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ต้องระวัง คำว่าระวังก็คือถ้าเราไม่หมุนตามเนี่ยสาย พี อี มันสามารถที่จะหักได้ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการการเดินสาย พี อี เดินยังไงนะครับตอนนี้ทีมงานผมเริ่มเดินสาย พี อี แล้ว เราจะต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆคนปลายกับคนกลางแล้วคนท้ายสุดเนี่ย คนท้ายสุดจะเป็นคนจับจับแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้คือการเดินสาย พี อี สปริงเกอร์ที่เราทำในแต่ละวงบ่อค่อยๆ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 เดิน เอ่อสปริงเกอร์ที่เราทำแต่ละแถวแต่ละแถวในวงบ่อก็มีสปริงเกอร์ในวงบ่อช้าๆช้าๆช้าๆตัวเองดึงไปก่อน ตัวแอร์ค่อยๆปล่อย จะมีสปริงเกอร์นะครับมีสปริงเกอร์ทุกวงบ่อแล้วก็จะมีสปริงเกอร์สูงที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ นะครับนั่นคือสปริงเกอร์สูงที่จะเป็นช่วยเปิดน้ำระบายอุณหภูมิความร้อนเมื่ออากาศร้อนมากๆส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราก็มาใช้เวลาเราปลูกพืชปลูกผักตรงแซมแซมตรงกลางวงบ่อได้เช่นเดียวกันนะครับ หมุนไปหมุนไปตัวแอร์ค่อยๆปล่อย หมุนไปเรื่อยๆนิดหมุนไปเรื่อยๆนิดมองดูหลังด้วยแล้วหมุนนะ เออมองหลังด้วย ส่งส่งเสียงให้ตัวเองดึง เออจะไปส่งเสียงทางปลายทางไม่รู้ นี่คือการเดินสาย พี อี มัดปลายก่อนเลยตัวเอง แล้วตรงนี้เขาตัดทีหลัง หมุนกลับคืนมาก่อน เออ นี่คือการเดินสาย พี อี นะครับท่านผู้ชมอันนี้ใช้สาย พี อี ยี่สิบห้า มิลแล้วก็จะมาเข้าตรงรอยจ้ำรอยต่อที่เรามีเกลียวไว้รอยต่อนะครับแล้วก็ใช้ลวด ลวดที่เราใช้ก็จะเป็นลวดขาวนะครับเราจะไม่ใช้ลวด ที่เป็นสนิมง่ายๆหรือลวดที่เป็นลวดแดงๆหรือลวดดำเราไม่ได้ใช้ นะครับปลายทางก็จะการมีการตอกไม้เพื่อมาเป็นตัวรัดสาย พี อี ที่ปลายทาง นะครับรัดแล้วก็มัดให้อยู่แต่ถ้าเราจะซื้อข้อรัดก็ได้นะครับ ข้อรัดเขาก็จะมีขายแต่เราจะไม่ได้ค่อยใช้เราใช้ไม้ไผ่ปักปักแล้วก็ใช้ลวดมัดเลยนะครับ มัดปลายทาง เพราะฉะนั้นการเดินสาย พี อี เป็นส่วนสำคัญถ้าเราเดินไม่เป็นหรือว่าไม่หมุนตามเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้สายเนี่ยหักในได้นะครับเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเดินดูด้วยเดินดูด้วย นี่คือทดสอบระบบสปริงเกอร์สูงนะครับ รัศมีสปริงเกอร์สูงนะครับจะอยู่รัศมีก็คือสี่เมตรเหมือนเดิมนะครับ สี่เมตรเหมือนเดิมน้ำที่เราเปิดไปเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะครับ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับผม เดินเช็คเดินเช็ค ทุกหัวเลยหัวแรกนี่ด้วยตรงหน้าผมเนี่ย นะครับตอนนี้เราทดสอบระบบสปริงเกอร์สูงอยู่นะครับ ความแรงของน้ำจะเป็นตัวหลักนะครับถ้าน้ำมันแรงไม่พอเราก็ปิดวาล์วลงมานะครับปิดวาล์วเพิ่มปริมาณวาล์วลงมานะครับ ก็ใช้ได้นะครับตอนนี้เราทดสอบมาหัวนี้ด้วยแล้วหัวแรกของผมเนี่ย นะครับ เออ เช็คเลยเช็คเลย เอาเอาเอาหัวไปเปลี่ยนด้วย ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราอัดน้ำนะครับทดสอบระบบสปริงเกอร์แต่ละตัวแต่ละตัวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะอัดน้ำไว้ก่อนคำว่าอัดน้ำไว้ก่อนก็คือให้น้ำเนี่ยมันแฉะชุ่มชื้นกับดิน นะครับเพิ่มเพิ่มน้ำชุ่มชื้นกับดินวันพรุ่งนี้เราก็จะทำการปลูกนะครับเดี๋ยวพอเรารดน้ำตรงนี้สักครู่หนึ่งเราก็จะขุดหลุมนะครับขุดหลุมก็คือขุดตรงช่องกลางของวงบ่อ เมื่อขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็รดน้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ให้น้ำเนี่ยลงไปสู่ข้างล่างได้ แต่ก็ไม่ให้แฉะมากเกินไปแล้ววันพรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะปลูกได้เลย ก่อนที่เราจะส่งงานมอบงานให้กับเจ้าของสวนนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดที่เราทดสอบกันและก็ใช้กันนะครับคือระบบสปริงเกอร์ เราจะมีการควบคุมวาล์ววาล์วจะทำเป็นสามช่วงนะครับเพราะจำนวนห้าร้อยวงบ่อว่ามีสามช่วงก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเปิดพร้อมกันก็ได้แต่การที่ว่าเราแบ่งเป็นสามช่วงเนี่ยก็เพื่อว่าให้เจ้าของสวนเนี่ยนะครับสามารถที่จะควบคุมว่าต้องการโซนไหนให้น้ำมากเพราะบางทีแท้งน้ำหรือถังพักน้ำที่เรามีเนี่ยมันมีจำนวนจำกัด คือนี่มีสามใบใบละสองพันลิตรถ้ามีจำนวนจำกัดในวันข้างหน้าถ้าต้นมะนาวมันโตเนี่ยการใช้น้ำมันจะใช้เยอะขึ้นเมื่อการใช้น้ำเยอะขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเปิดทีละโซนเช้าเปิดโซนหนึ่งบ่ายเย็นเปิดอีกโซนหนึ่งก็ได้นะครับเรียกว่าสลับโซนกันเพราะว่าน้ำจะได้ปั๊มเข้าถังได้ทันแต่ถ้าเราไม่มี วาล์วสลับเลยหรือใช้เป็นตัวเดียวโดดๆเลยเปิดพร้อมกันทีห้าร้อยวงบ่อเลยเนี่ยบางครั้งการใช้น้ำเนี่ยน้ำที่เราถังพักน้ำเนี่ยมันไม่พอนะครับเมื่อไม่พอการเปิดมันก็ได้แค่แป๊บเดียวเพราะฉะนั้นเราจึงทำโซนปิดเปิดไว้ให้สามโซนก็คือควบคุมด้วยวาล์วจำนวนสามวาล์วด้วยกันนะครับควบคุมระบบน้ำด้วยสามวาล์วด้วยกัน นี่คือรายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนนะครับกับสวนมะนาวแห่งนี้ที่เราเก็บข้อมูลเอามาฝากพี่น้องเกษตรกรหรือหลายๆท่านที่มีความสนใจที่กำลังคิดจะทำสวนหรือปลูกมะนาวในวงบ่อนะครับขั้นตอนต่างๆท่านสนใจแล้วก็หรือต้องการที่ทีมงานให้ผมไปช่วยทำให้อะไรให้ ก็สามารถติดต่อสอบถามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้คือเก็บจากสถานที่จริงภาพจริงทำจริงนะครับกับทีมงานของผมเองหน้าสวนหน้างานที่ผมทำเองนะครับเราไม่ได้ไปเอาข้อมูลของใครมาทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้ไปก๊อปปี้ของของท่านใดท่านใดมานะครับนี่คือผลงานกับสิ่งที่เราทำการคำนวณหน้างานการออกแบบหน้างานก็ขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่แต่ละจุดแต่ละจุดของหน้างานด้วยเราจึงจะออกแบบแผนมาให้ได้เหมาะสมกับหน้างานของแต่ละสวนแต่ละสวนนะครับ